ครับภูมิกับถาพาดูครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแล้ว เชิญครับ ครับนี่ไงถึงแล้ว ตัดผมชาย หล่อบาร์เบอร์ อืม นี่ครับ โอ้ วันนี้วันพุธ วันพุธทุกทีผมต้องได้มาตัดผม ไม่เข้าใจเลย บางทีเขาก็ห้ามนะครับ โบราณโบราณว่าวันพุธเขาไม่ตัดผม แต่ผมว่างทุกทีเลยวันพุธ
ตัดผมบ่ค่ะ
ค่ะ ตัดผมสวัสดีค่ะ สร้างรออยู่ไหนเนาะ
เพิ่นขี่รถออกไปเมื่อกี้แม่นแม่นเบอร์โทรเพิ่นนะคะ
เออเดี๋ยวก็มา ผมรอ ผมรอ แฟนประจำช่างรอ ตัดร้านนี้ ตัดแล้วหล่อหล่อหล่อ <laughs> ครับ ตัดแล้วหล่อนะครับ ช่างหล่อ บึงโขงหลง อืม ลูกค้าประจำ โอ้ อันนี้ภาพวาด ภาพวาดภูลังกานะครับ ภูลังกามองจากบึงโขงหลง โอ้ ร้านสะอาดสะอ้านดี ครับ วันพุธทุกทีผมต้องมาตัดผม ไม่เข้าใจ เขาห้ามแต่ผมได้ว่างพอดีพอดี หลายปีมาแล้ว วันพุธทุกทีครับ <laughs> ครับ อันนี้เป็นภาพบึงโขงหลงในอนาคตนะครับ ซึ่งอาจารย์บินทลาลมนะครับ จินตนาการไว้ ท่านบอกว่าท่านก็อาจารย์ อาจารย์บินทลาลม ท่านบอกว่าท่านมีญาณ มีญาณอย่างรู้ได้ว่าอนาคตบึงโขงหลงนี่นะครับ อันนี้คือถนนเลียบเขื่อนบึงโขงหลงในอนาคตนะครับ ซึ่งบ้านผมก็ตั้งอยู่ตรง ตรงที่ผมถ่ายนี่แหละครับ ครับ เห็นนะครับ บึงโขงหลงสองห้าเก้าเก้านะครับ สองห้าเก้าเก้า อันนี้สองเพิ่งสองห้าหกหกนะครับ ก็เหลืออีกหลายปีอยู่นะครับ บินทลาลมนี่คือ picture ห้าเจ็ด ท่านเขียนไว้ปีห้าเจ็ด บินทลาลมนี่เป็น เป็นอาจารย์คนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์มาสอนโรงเรียนมาแล้วก็มี มีฝีมือในทางวาดภาพแล้วก็เหมือนกับมีญาณว่าอนาคตข้างหน้าบึงโขงหลงนะครับ ถ้ามองจาก มองจากบึงไปเนี่ย จะเห็นภูลังกานะครับภูลังกาเป็นทิวเขา แล้วก็บรรยากาศก็จะมีเครื่องบิน เครื่องบินลอย เครื่องบินเหนือบินเหนือ เพื่อมาดูสภาพบึงโขงหลงนะครับ ถนน หน้าบ้านผมก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่สี่เลนรถวิ่งสวนได้มีมีรถ โดยสารมีรถส่วนตัววิ่งขวักไขว่นะครับอันนี้ก็ เทศบาลบึงโขงหลงเทศบาลบึงโขงหลงแต่ปัจจุบันนี้หน้าบ้านผมเป็นเทศบาลบึงงามไปแล้วนี่ครับมีเรือมีเรือ มีเรือมีเรือ นะบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้มีจะมีตึก ดูเหมือนฮ่องกงเลยรอบๆบึงเรา จะมีหลายอย่างนะครับ ซึ่งเป็นจินตนาการของอาจารย์บินทลาลม ได้เขียนไว้เมื่อปีห้าเจ็ด แต่จะเกิดขึ้นจริงในปีสองห้าเก้าเก้าครับรอติดตามดูต่อไป